ครับ ขณะนี้3 ID โตโน่ เจแปน แล้วก็ปั๊บ
ต้องมีผ้าคลุม
เราเก็บตัวกาคอได้คนละ12ใบแล้วเราจะเปิดกันซื้อตั๋วฟรี
โดด ได้
เร็วๆ ตั๋วฟรีนะ
ครี
คนละ10ใบ1 2 3เรามาดูครับ
ซับ คนสุดท้ายได้เสมอ
3 เครื่องนี้
คนที่สอง
ใครเป็นคนได้ ลุงหลังลิง
อยู่นิ่ง
ของผมสีส้มครับ
เฮ้ยส้มทั้งจอมีฟ้าด้วย
เดี๋ยวไอโตโน่นี่ สีฟ้าแถมมีตัว โอ้สีส้มทั้งจอแถมมีตัวฟ้าเหมือนการันตีเลย
เฮ้ยแปนทองมีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้มีสิทธิ์ได้
และโตโน่ได้กาคอไปแล้วครับ โกงครับ อย่าเพิ่งกดพร้อมกันแม่โน่ แม่อย่าเพิ่ง
เฮ้ยทองเรียบร้อยเรียบร้อยอย่างนั้นแหละ
เฮ้ยแบ่งคนอื่นบ้าง
เรียบร้อยเรียบร้อย เปลี่ยนเถอะเปลี่ยนเถอะ เปลี่ยนมาสัก
โทษนะครับ
ไม่ต้องเปลี่ยนหรอก
เกินไปครับ
มันได้แล้ว
แบ่งให้ไอดีคนอื่นบ้างก็ได้ เย้ปลาหมึกย่าง
น้ำจริงๆน้ำจริงๆ
ส่วนเราถึงจะส้มแต่เหมือนจะเน่าในหมด นั่นไงล่ะ
เฮ้ยเปลี่ยนเป็นทองเจริญ
เน่าครับ สนิทเลย สนิทติดสายหน้า
ป๊า มา
รอบสุดท้ายแล้วนะ
สนิทจริงๆครับ
รอบสุดท้ายแล้วเงินหมดเลย
ไม
ส่วน่ของคุณโตโน่ที่เมื่อกี้ได้การันตีเอสการันตีจริงๆครับเอสปลาหมึกครับ
นะ
เย
ไม
ไปไป้ต้องมีครั้งนี้
่